โอเคครับคุณผู้ชมก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมมาอยู่กับผม LN สล็อต แล้ววันนี้เราอยู่ในเว็บ Luckyniki กับเกม Lucky กับเกม Viking List นะครับเราจะมาจัดกันเปิดละ 2,000 เลยแล้วกันนะ ก็ เอาเลยไม่มีการซื้อแบบ อะไรทั้งนั้นนะเปิดละ 2,000 ก็จะได้ทั้งหมด3เปิดนะครับถ้ามันแดง นะ ถ้าผมซื้อ 3,000 ก็ได้นะแต่ว่า คุณก็รู้ว่า Viking ตอนนี้มันค่อนข้างจะแดงง่ายนะครับผมก็เลยต้อง safe หน่อย ไม่น่าจะพูดเลยเห็นไหม ไม่น่าพูดอะเอาจริง มันเสี่ยวมากเลยนะครับการซื้อ10,000 20,000นี่แบบไม่แนะนำเลยนะ รับชมเพื่อความบันเทิงพอนะครับผมไม่แนะนำให้เล่นตามเลยนะ การพนันไม่เข้าใครออกใครนะครับผม อะไรกันครับเนี่ย Viking เล่นเราแล้วครับเนี่ย เสียวทุกครั้งที่กดลงไป คือมันอันเล็กลงเรื่อยๆก็จริงนะเว้ยแต่มันโดนมันคือโดนง่ายเลยนะ คือมันแทบจะไม่มีผลนะอันเล็กลงเนี่ย มา โดนไป 4,000 แล้วขอหยุดที่17หมุนคูณ7แล้วกันนะ เดี๋ยวจะไม่ได้เล่นเอานะ โอเคไป เปิดแรกว่าวไปแล้วครับผม เปิดที่2ตามมาติดๆ เปิดที่3ตามมา คือถ้ามันจะแดกเราคือมันไม่ให้เราเหลือเลยอะมันลงเลย เกินว่าวไป 3-4 ตาเลยนะ ไม่เป็นไรว่าวแบบนี้อาจจะแบบตบท้ายมาแบบสวยๆก็ได้นะ ขอหนวดส้มแถวแรกแล้วกันตัวคิวแถว2ก็ได้ โอ้โหเป็น Viking เฉย โอ้โหหมุนฟรีรัวๆเลยเฮ้ย มา800 เจแถว3ไม่ไหลเลยว่ะคูณ10อยู่เลย โอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ แถว2แม่งตัวใหญ่อ่ะเสียดายครับ คอนต้องมาช่วยชีวิตแล้วบอกเลย โอ้โห โอ้ไม่ได้ แถวแรกไม่มีตัวเออีกโอ้โหดูดิ เหนื่อยใจเลยวะ หมุนฟรีเกินนะครับแดงไป2รอบแล้วยังมาโอ้โห Viking ไม่ได้ อุ้ย 2,500อุ้ยตัวเล็กแบบนี้ ค้อนน่าจะมาเยอะๆกว่านี้นะว่า ขอไหลๆนะ ขอร้องละ เจแถว2โอเคได้อยู่ขอไหลๆเพื่อนขอไหลๆวอลไปหลายรอบแล้วแถวแรกแถว3เค ยังไม่จบเว้ย เคแถว3มาจบๆมาอยู่ครับผมไปอีก500ยังไงต่อ Viking แถวแรกมาไหม จบแค่นี้นะครับผม 3,800 มาเด ตัวเล็กแบบนี้มันไหลดีนะ ใกล้จะได้คืนละ หมุนสุดท้ายขอค้อนขอค้อนได้ไหม โอ้ยได้ตัว A อยู่ครับอีก1,000สุดยอด แต่มันจะได้กำไรเลิกเลยไหมล่ะ โอ้โห กำไรมานิดเดียวอยู่นะครับ แหม ดีนะว่าตอนนั้นมันไหลที่ โอเค มา 6,000 <coughs> มา เปิดนี้อย่าแดงนะขอร้องละขอได้เล่น โอ้ยขาอย่างนี้โดนหรือเปล่าเนี่ย ไม่โดนนะ รู้สึกว่ามันจะเริ่มหน่วงๆไงไม่รู้ มันหมุนฟรีค่อนข้างที่จะบ่อยนะครับก็เลยต้องเอาเพิ่มหมุนสักหน่อยนึงนะ14หมุนคูณ9ถือว่าได้เล่นอยู่ ตะกี้คูณ7นะตอนนี้ขอแบบ ไม่หมุนฟรีมากนะ โอ้โหเพิ่งพูดไปเลย เพิ่งพูดไปเลย เฮ้ย สวยนะตัวเล็กอย่างนี้สวยนะเลข10แถวแรกมา แถว3เป็นตัวใหญ่ไปหน่อยวะโอ้เสียดายนะ เสียดายมากเลย ออกมาก่อน590 บาท วาวไปอีกตาหนึ่ง โอ้โห free spin มาเหอะ สุดที่ love ยังกระสั่งได้ยังกระสั่งได้มาเด มาเดตอนนี้ต้องได้เลิกแล้วว่ะ พูดเลย บอกมาอีก5หมุนนะครับผม ฟรีไปอีกรอบหนึ่ง โอ้เลข10แถวแรกหน่อยมาส้มแถว3โอเคอีก260ยังไงต่อ เอ้าได้หนวดส้มอีกนี่หว่าลืมดู ไหลไปดิ เอาไหลดิ898 บาทครับอีก300จะไม่ขาดทุน อุ๊ยสวย ตัวเล็กแบบนี้สวยละเริ่มสวยละได้เปล่าวะไหลเปล่าวะ ไหลเปล่า โอ้โหไม่ไหลครับมันเป็น ตัวแบบแพงๆอ่ะมายากหน่อยนะ ที่เหลือคือกำไร9หมุนนี่คือกำไรของเราเว้ย คูณ17แล้วด้วย โหหมุนฟรีหมดเลยอ่ะ เฮ้ยจะไม่ให้กำไรกันเลยเหรอ คือตอนนี้ผมเลิกแน่ๆแล้วครับผม แต่ว่า หมุนฟรีอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะ กำไรยังได้น้อยเดียวอยู่เลยอ่ะ โอ้โหอะไรวะเนี่ย 1,500 สักทีเหอะ แม่งน่าจะไหลแต่ก็ไม่ไหลอะ โอ้โหไม่ได้ตาสุดท้ายแล้ววะ หมุนฟรีโคตรเยอะเลยค้อน โอ้โหเลิกไม่เอาละนะล้างไม่ค่อยดีแล้วครับคุณผู้ชม อย่างน้อยก็กำไรมา 2,000 นะ ไม่ไหวไม่ไหว ฟรีเกิน 2,500 นะครับโอเคฝากไว้แค่นี้ครับสำหรับใครที่ชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับว่าการพนันไม่เข้าใครออกใครไม่แนะนำให้เล่นตามนะครับรับชมเพื่อความบันเทิงพอนะเจอกันครับ